ถ้าพูดถึงสวนสวรรค์แห่งทะเลใต้ที่มีชื่อเสียงก้องโลก พร้อมที่เที่ยว unseen มากมาย กระบี่คืออีกหนึ่งจุดหมายปลายทางที่นักท่องเที่ยวทั่วทุกมุมโลกอยากจะมาเยี่ยมเยียน แต่น้อยคนนักที่จะรู้ว่ามีชุมชนเก่าแก่แห่งหนึ่งในจังหวัดกระบี่ ที่คนในชุมชนนั้นได้อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติไว้อย่างสมบูรณ์ ไม่ว่าจะเป็นพื้นป่า ท้องทะเล และสัตว์น้อยใหญ่
มัคคุเทศก์น้อย จะพาคุณเที่ยวทุกที่ มัคคุเทศก์
เขาการุคืออะไรหรอ
คือหน้าผาผีมีชีวิต
นาทีกับปลายดาวนะคะ ชอบทำอะไรตลกตลกให้หนูดูค่ะแล้ว สวัสดีค่ะทุกคน หนูชื่อเด็กหญิงยานินโสคำนะคะ เป็นมัคคุเทศก์น้อยมาจากจังหวัดเลยค่ะ วันนี้นะคะ น้องไข่มุกอยู่ที่จังหวัดกระบี่ค่ะ วันนี้นะคะ น้องไข่มุกมีนัดกับเพื่อนๆมัคคุเทศก์น้อยที่จังหวัดกระบี่ไว้ที่นี่ค่ะ ไข่มุกไปแอบสืบมาว่า วันนี้ไข่มุกต้องได้นั่งเรืออีกแล้วค่ะ ว่าแล้วก็ไปหาเพื่อนๆกันเลยดีกว่าค่ะ
และนี่คือจุดนัดพบของเพื่อนๆมัคคุเทศก์น้อยจังหวัดกระบี่กับน้องไข่มุก เพราะเป็นอีกหนึ่งสถานที่สุด unseen ที่หลายคนยังไม่เคยรู้จัก ว่าแต่น้องไข่มุกคะอย่าเดินชมวิวเพลินนะคะ เพื่อนๆรออยู่ค่ะ
ทางนี้ทางนี้พี่ไข่มุก
ไข่มุก
อุ้ย อยู่นี่นี่เองหาตั้งนานเนี่ย ไหนแนะนำตัวกันหน่อยสิ
สวัสดี ผมชื่อเด็กชายพนวัฒน์หอมปานนะ ชื่อเล่นชื่อนาที มาจากโรงเรียนวิทยาประชาคม
สวัสดี หนูชื่อเด็กหญิงนัทธิชากุบาลน้อยเล่นชื่อปลายดาว มาจากโรงเรียนวิทยาประชาคมนะ
แล้วนี่จะพาพี่นั่งเรือไปไหนกันหรอ
เขาการถตรงนู้น
เขาการุคืออะไรหรอ
คือหน้าผาผีมีชีวิต
มีผีจริงไหมอ่ะ น่ากลัว
โอ้ยอย่าไปเชื่อเขาเลยไม่มีหรอก ตื่นเต้นนะสิ ถ้านั้นตามเรามา เราจะพาไปประจนภัย
Let's go!
Let's go!
เขากาโรส หรือที่รู้จักกันในชื่อ หุบผาปีศาจสองอารมณ์ หินปูนขนาดใหญ่ที่เกิดจากการกัดกร่อนของลม ฝน และน้ำมายาวนานหลายพันปี จนเกิดเป็นรูปร่างหน้าผาปีศาจอันน่าทึ่ง บรรยากาศของหน้าผานี้เปลี่ยนไปตามเวลา ในช่วงเช้าหน้าผาปีศาจจะดูเศร้าซึม แต่พอแดดเริ่มส่องยามบ่าย ใบหน้าของปีศาจก็เหมือนจะกลับมายิ้มแย้มอย่างน่าอัศจรรย์ นอกจากนี้ที่นี่ยังอุดมสมบูรณ์ด้วยระบบนิเวศป่าชายเลน ทั้งหินงอกหินย้อย ที่ทำให้วิวทิวทัศน์ดูแปลกตาและตื่นตาตื่นใจสุดๆ และบนหน้าผาสูงแห่งนี้ยังมีภาพเขียนสีโบราณ ทั้งภาพคนและสัตว์ ที่มีอายุราว 3,000 ถึง 5,000 ปีอีกด้วย
มีแขกรับเชิญท่านหนึ่งใคร
อีกอะแค่นี้พิเศษไม่พออีกหรอ
จากไปดาวดูสิ
เขารู้ทุกเรื่องเกี่ยวกับที่นี่เลยเหรอ
ใช่
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ชื่อบัตรนะคะ เป็นไกด์มัคคุเทศก์ท้องถิ่นของชุมชนท่องเที่ยวบ้านไหนหนังค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ภูเขาการรถแล้วค่ะ
ภูเขากาลูนี่ที่เขาบอกว่าเป็นลูกผาที่มีผีปีศาจนี่มีจริงๆไหมคะ
ไม่มีผีค่ะ แต่ว่าเป็นภูเขาหน้าผี เพราะว่าภูเขาหน้าผีเนี่ยเกิดจากประติมากรรมทางธรรมชาติ เกิดจากการกัดเซาะกัดกร่อนของลมฝน เป็นเวลามากกว่า 1,000 ปีค่ะ ก็เลยออกมาเป็นหน้าแบบลักษณะเหมือนหน้าผีปีศาจ ค่ะก็ตรงนั้นนะคะเราก็จะเห็นเป็นเหมือนภูเขา หน้าผีอีกลูกหนึ่งก็จะเป็นคล้ายๆลักษณะเหมือนผีตาโขน
อ๋อผีตาโขนเหมือนที่บ้านหนูเลยค่ะที่บ้านหนูมีผีตาโขน
ใช่ค่ะ ก็จะมีตาจมูกแล้วก็จมูกยาวๆหน่อย
เดี๋ยวเราขึ้นบกไปชุมชนเลี้ยงผึ้งกัน เราจะได้กินน้ำผึ้งหวานๆกัน เย้
จากเขากาโรส สู่หมู่บ้านที่ลึกแต่ไม่ลับ กับธรรมชาติที่ยังคงเขียวขจี ใช้เวลาประมาณ 5 นาทีเท่านั้น ก็จะถึงบ้านไหนหนัง ตำบลเขาคราม อำเภอเมือง จังหวัดกระบี่ค่ะ ชุมชนแห่งนี้เป็นชุมชนประมงพื้นบ้าน คำว่าไหนหนังนั้นเป็นคำกร่อนจากชื่อเดิมคือ สุไหงกะหนัง เป็นภาษามาลายูแปลว่าความสุขสบายนั่นเองค่ะ
โอ้โห ที่นี่ยังอุดมสมบูรณ์อยู่เลยอ่ะ
ใช่
จริงๆที่เราเห็นกันอยู่ว่าอุดมสมบูรณ์นี้เพราะความสามัคคีในคนในชุมชนเลยนะไข่มุก
ไข่มุกรู้ไหมว่าที่นี่เคยเกือบสูญเสียทั้งผืนป่าและสัตว์น้ำเลยนะ
จนชาวบ้านที่นี่จะหงายได้ว่า ต้องดูแลต้องอนุรักษ์ ทั้งบนบกทั้งในน้ำเลยนะไข่มุก
โอ้น่าสนใจมากเลยอ่ะ
ถ้าไข่มุกอยากรู้รายละเอียดมากกว่านี้ ไปหาคุณลุงกันเลยดีกว่า ไป
ไป
ส
สวัสด
วัสดีค่ะคุณลุง
ีค่ะ
สวัสดีครับ
พอดีเพื่อนผมอยากทราบประวัติความเป็นมาของที่นี่ลุงช่วยเล่าให้ผมฟังสักนิดได้ไหม
กลุ่มผึ้งเนี่ยแต่ว่าหลายประวัติความเป็นมานะมันมีมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2535กลุ่มนี้เนี่ย เป็นกลุ่มอนุรักษ์ทรัพยากรชายฝั่งเป็นทีมอนุรักษ์ทั้งหมดเลยไม่ได้เป็นกลุ่มอาชีพไม่ได้เป็นกลุ่มเลี้ยงผึ้งมันที่เห็นอยู่ตอนนี้ แต่ว่ามาเปลี่ยนเป็นกลุ่มเลี้ยงผึ้งมาปี57เหตุผลก็เพื่อต้องการที่จะให้สมาชิกทั้งหมดเลยเนี่ย40 กว่าคนได้มีรายได้ จากการที่ว่าไปดูแลไปรักษาทรัพยากรเนี่ยค่ายน้ำผึ้งค่ายสายพันธุ์ค่ายอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย 10% จะตั้งเป็นกองทุนเพื่อการอนุรักษ์แล้วก็เอาไปทำเป็นกิจกรรมอย่างการดูแลรักษาทรัพยากรเป็นการปลูกป่า ปลูกหญ้าทะเลทำสั่งปลาบานปลาอะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวขึ้นไปแลกกันเลย
ไม่ดอนจริงนะลุงนะ
ไม่ดอน
แน่ใจนะลุง
ไอ้สบายไป
ใครจะไปคิดล่ะคะ ว่าอีกหนึ่งอาชีพเด่นของชุมชนชาวประมงที่นี่คือการเลี้ยงผึ้งและชันโรง และที่พิเศษสุดๆก็คือ การเลี้ยงผึ้งแบบธรรมชาติ ปล่อยให้ผึ้งและชันโรงหากินอย่างอิสระเหมือนอยู่ในป่า จึงทำให้ได้น้ำหวานคุณภาพดี รสชาติหอมหวานจากธรรมชาติแท้ๆเลยล่ะค่ะ
เป็นสายพันธุ์แรกที่ว่าเราจะเอาไปปล่อยในพื้นที่ป่า
ไม่ต่อยใช่ไหมคะ
ไอ้นี้มันไม่ต่อย แต่ว่ามันจะกัด
ต่อยกับกัดก็เหมือนกันครับ
มันเป็นยางข้างในมันเป็นยาง ในบอกไม้ไผ่เนี่ยที่เอาไปปล่อยในป่า จะเป็นแบบนี้นะ
ใช่ไหมอ่ะ
เดี๋ยวไปในป่าถึงเราเฟสเลยเดี๋ยวปิดปากทางไว้ก่อนปิดปากไว้ อย่ามันออกได้พอไปถึงเตหนูเราก็เปิดออก
อันนี้คือไข่มันใช่ไหมคะ
ไอ้นี่คือน้ำหวานนี่คือไข่ นี่ไข่มันไข่ที่มันจะแยกรังต่อเนี่ยน้ำหวานเนี่ยเวลาเนี้ยเราก็ตัดเอาไปกินได้เลยฝาก
กินดู อ้วนหมาอ้วนอ้วนเปรี้ยว
เอาชิมน้ำผึ้งเสร็จเดี๋ยวเราจะไปทำแปรรูปผลิตภัณฑ์จากน้ำผึ้งกัน
แปรรูปอะไรเหรอคะ
แปรรูปเนี่ยทำได้หลายสิ่งซึ่งหลายอย่างมากที่จะทำจากน้ำผึ้งได้ไป
เราทำที่ไหนเหรอครับ
นี่ตรงนี้
น้องไข่มุก น้องนาทีและน้องปลายดาว ไม่เพียงได้ความรู้เรื่องผึ้งเท่านั้นนะคะ แต่ยังได้ชิมน้ำผึ้งแท้ๆหอมหวานสดๆจากรังผึ้งกันด้วยค่ะ และยังไม่หมดแค่นั้นค่ะ คุณลุงกระซิบบอกว่ามีกิจกรรมสนุกๆรออยู่ เด็กๆจะได้ลงมือทำสบู่จากน้ำผึ้งแท้ๆที่เพิ่งชิมกันมา อย่ารอช้าตามไปดูกันเลยค่ะ
อันนี้ทำยังไงล่ะคะ
อันนี้หัวเชื้อสบู่นะลูกนี่ตัวนี้คือกลีเซอรีนนะหัวเชื้อของสบู่
ค่ะ
ที่เราจะทำขั้นตอนต้องไปใส่ ไว้ในนี้ หมดในนี้เลยลูก
นอกจากน้ำผึ้งจะเป็นสินค้าขึ้นชื่อของบ้านไหนหนังแล้ว ชาวบ้านได้มีการนำน้ำผึ้ง รังผึ้ง ไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์สุขภาพความงาม อาทิ สบู่ ลิปบาล์ม โลชั่นบำรุงผิว และตอนนี้ก็มาถึงช่วงเวลาที่เด็กๆจะได้ร่วมกันทำความดี เพื่อช่วยดูแลและส่งเสริมทรัพยากรธรรมชาติ ให้กับชุมชนบ้านไหนหนังแห่งนี้ค่ะ กิจกรรมนี้คือการนำกระบอกไม้ไผ่ที่มีชันโรงไปปล่อยคืนสู่ป่า แล้วทำแบบนี้ไปเพื่ออะไร ช่วยธรรมชาติได้อย่างไร ตามไปหาคำตอบพร้อมกันเลยค่ะ
อ้าวเด็กๆปันผือมั้งวันนี้ที่ได้ทำกิจกรรมชันโรงคืนป่ากัน
ถูกใจค่ะ หนูต้องขอขอบคุณคุณลุงมากเลยนะคะ ที่พาหนูมาสัมผัสธรรมชาติที่สวยงามขนาดนี้นะคะ
ลุงยินดีเสมอถ้าว่าว่างๆเนี่ยชวนพี่น้องชาวอีสานเนี่ยมาเที่ยวเที่ยวปากใต้มั่ง มาชุมทะเลมาชุมเพลงพึ่งอะไรมีเยอะแยะมากมาย
ค่ะ เดี๋ยววันหลังหนูจะพาพ่อกับแม่และญาติพี่น้องมาด้วยนะคะ
สัญญากับพวกเราสองคนด้วยสิ ว่าจะเป็นเพื่อนไกลกันตลอดไป
สัญญาสิ เพราะว่าเราเป็นเพื่อนกันแล้ว
รอยยิ้มและความสนุกของการมาสัมผัสวิถีท้องถิ่นอย่างใกล้ชิดก็สามารถกลายมาเป็นความสุขที่ยากจะหาสิ่งใดมาทดแทนได้ และนี่คือการมาเยือนหมู่บ้านในหนังครั้งแรกของน้องไข่มุกมัคคุเทศก์น้อยจากจังหวัดเลยของเรา เจ้าตัวจะมีความสุขแค่ไหนไปฟังจากปากของเขากันเลยค่ะ
พอเราได้แบบออกไปกลางทะเลอย่างเงี้ยค่ะ หนูรู้สึกว่ามันสวยมากแล้วก็รู้ บ่งบอกได้เลยว่ากระบี่เป็นจังหวัดหนึ่งที่มีป่าที่อุดมสมบูรณ์มากเลยค่ะ แล้วหนูก็รู้สึกว่ามันเย็นสบายดีค่ะ
ทริปนี้น้องไข่มุกมีเรื่องตื่นเต้นอะไรบ้าง
โอ้เยอะมากเลยค่ะ ตั้งแต่ลงเรือจนขึ้นมาฝั่งเลยค่ะ ตอนที่ลงเรือนะคะ เรือมันก็โยกเยกใช่ไหมคะ มันไม่แบบ balance กันนะคะ มีอะไรให้ตื่นเต้นตลอดเลยค่ะ ตอนที่น้ำขึ้นมันท่วมบันไดนะคะ หนูก็ตกใจเหมือนกันค่ะ แล้วหนูจะเดินไปยังไงแต่ทีนี้หนูก็เดินเดินเกาะเกาะไปค่ะ
น้องไข่มุกรู้สึกยังไง ได้ไปเห็นหุบผาปีศาจสองอารมณ์
ตรงที่มันจะเป็นตาโบๆแล้วก็มีปากแล้วก็มีรูจมูกเล็กๆอะค่ะ หนูรู้สึกว่าคนจะสังเกตจุดนั้นมากกว่าเขาค่ะว่าหนูว่ามันน่าจะเป็นแลนด์มาร์คค่ะ เพราะว่ามันเห็นได้ชัดมากเลยค่ะ ไม่ต้องจินตนาการมันก็เห็นค่ะ อีกตรงนึงนะคะ มันก็จะคล้ายๆผีตาโขนค่ะ ต้องมีแบบต้องจินตนาการแบบว่า อันนี้คือจมูก อันนี้คือตาค่ะ ก็คือต้องจินตนาการดีๆค่ะ หนูรู้สึกว่ามันสวยดีค่ะ เพราะว่าส่วนตัวแล้วหนูก็ชอบดูแบบว่าที่มันต้องใช้จินตนาการนะคะ หนูชอบจินตนาการไปเรื่อยค่ะ
พูดถึงเพื่อนใหม่กันหน่อย น้องนาทีและน้องปลายดาว
นาทีกับปลายดาวนะคะ ชอบทำอะไรตลกตลกให้หนูดูค่ะ แล้วก็ถือว่าเป็นการสร้างสีสันในชีวิตให้หนูค่ะ ตอนที่ลงเรือนะคะ นาทีกลัวเรือจะล้มมากแบบกลัวเรือจะพลิกลงไปอะค่ะ ส่วนปลายดาวนะคะ ปลายดาวก็คือหนูเพิ่งรู้ว่าน้องอยู่แค่ป.2 ค่ะ แต่ว่าน้องคุยเก่งมากเลยค่ะ ก็คือน้องแบบว่าเลเวลก็คืออยู่นี่แล้วค่ะ ก็คือน้องชวนคุยเก่งค่ะ แล้วก็จำบทได้อย่างเงี้ยค่ะ
รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจครับ ได้นั่งเรือ และก็ได้มาเที่ยวชมดูผึ้งหลายๆชนิดครับ แล้วก็ได้ปล่อยผึ้งสู่ธรรมชาติครับ
น้องนาทีรู้สึกยังไงที่ได้มาถ่ายทำรายการมัคคุเทศก์น้อย
รู้สึกสนุกและก็ดีใจครับ ชอบครับ เพราะปกติผมอยู่ที่บ้านไม่มีใครให้เล่นด้วยครับ พอผมได้ออกมาเที่ยวสถานที่ต่างๆ ผมมีเพื่อนผมสนุกครับ ใจดีแล้วก็น่ารัก
น้องนาทีช่วยสอนภาษาใต้หน่อยสักหนึ่งคำ
คำว่าอร่อยจังหู ร่อยจังหู ร่อยจังหู ทำไม สามสี่ ร่อยจังหู แปลว่าอร่อยมากๆเลย สำหรับวันนี้ผมขอขอบคุณทีมงานมัคคุเทศก์น้อย
เอาภาษาอะไรอ่ะ
น้องปลายดาวรู้สึกยังไงที่ได้มาเป็นมัคคุเทศก์น้อยจังหวัดกระบี่
ดีใจค่ะที่ได้ชวนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวในจังหวัดกระบี่เยอะๆ สถานที่สำคัญในจังหวัดกระบี่ ที่หนูอยากแนะนำคือ เกาะพีพีเพราะเกาะพีพีเป็นส่วนของหลักน้ำน้ำและเป็นที่ท่องเที่ยวสำคัญในจังหวัดกระบี่อีกด้วยค่ะขอเชิญไปพี่น้องๆไปในจังหวัดกระบี่กันเยอะนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมมากดแชร์กดติดตาม ในช่องมากรุงเทพน้อย กันด้วยนะ
การได้มาท่องเที่ยวและเรียนรู้ไปพร้อมๆกันของน้องๆมัคคุเทศก์น้อยทั้ง 3 คน ทำให้เกิดมิตรภาพอันงดงามภายใต้คำว่าเพื่อน แม้ว่าจะมาจากต่างถิ่น ต่างภูมิภาค แต่พวกเขากลับสามารถเชื่อมโยง และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันได้อย่างน่าประทับใจ และนี่แหละค่ะ คือความมหัศจรรย์ของการเดินทาง ที่ไม่เพียงมอบความรู้หรือประสบการณ์ใหม่ๆ แต่ยังหล่อหลอมให้เด็กๆ เติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ เปี่ยมด้วยความเข้าใจ เปิดกว้าง และพร้อมที่จะส่งต่อสิ่งดีๆ สู่สังคมต่อไป
มัคคุเทศก์น้อย จะพาคุณเที่ยวทุกที่
มัคคุเทศก์น้อยเต็มร้อยสนุกทุกเส้นทาง